มันเป็นธรรมเนียมของเรานะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมขออนุญาตที่จะมาเปิดกาชากันเกิลตัวใหม่หน่อยนะครับผมก็เป็นเบลกานะG28 นะครับผมโอเคไปเปิดกันเลย ผมอยากได้มานานแล้ว นะวันนี้คลิปนี้ต้องได้ สังเกตง่ายครับผมถ้า ลินเหมยน้องไม่โอเคไม่ชู2นิ้วอันนี้น้องใส่ตูดใส่เราโอเคไม่เป็นไรครับผมข้ามเลย โอเคไม่เป็นไรผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเบลก้านะไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ว่าผมเชื่อว่าผมต้องได้แน่นอนครับผมขออนุญาตเปิดก่อนนะครับผมป่ะต้องได้แน่นอน เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
Tomorrow.
เฮ้ยโอ้โหมาแล้ว กว่าจะมาลุ้นตั้งนาน <laughs> โอเคครับผมได้นะครับผมเปิดไปเลยครับผมยังไงผมก็เชื่อว่าผมได้แน่นอนนะ ไป ข้ามไปข้ามยังไงผมก็ต้องได้นะครับผมเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนะครับผมมาเลยเบลก้า
あなたの呼びかけ、しっかりと聞こえました。
G28 Hi everyone 皆さんこんにちは 안녕하세요 and สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับในรายการ The Jesty กับผม Jesty Ryu ตอนนี้เราก็อยู่กับในเกม Girl Frontline 2 Exilum หรือว่าสาว Frontline 2 Exilum นะครับผมก็อันนี้ก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนกันอยู่นะครับผมอันนี้ผมก็จะ มาให้คำแนะนำก่อนที่เราจะไปเล่น server global ก่อนนะครับผมตอนนี้ทางด้าน server global นั้นกำลังจะมีให้ทดสอบเล่นนะครับผมหรือว่าโค้ด beta นะก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่มีหรือว่าได้รับโค้ดนี่ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมในวันที่ 7 ที่กำลังจะถึงนี้ ส่วน อีกเรื่องนึงนะครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมที่สงสัยว่าเกมนี้จะเปิดให้บริการตอนไหนนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะ confirm ได้นะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าเกม Girl Frontline 2 ทางด้าน server global นี่น่าจะเปิดให้เล่นบริการภายในปีนี้นะครับผมอันนี้ผมก็น่าจะคาดเดานะแต่ว่าก็อย่าไปหวังอะไรเยอะนะครับผมแต่ว่าก็เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมทางด้าน Girl Frontline 2 นะโอเคแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้คำแนะนำในเรื่อง การหาเพชรหรือว่าการฟาร์มเพชรนะครับผมอารมณ์แบบว่าสายฟรีเลยนะครับผม <laughs> โอเคก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมในพวกวงตระกูลที่มันเป็นเกมกาชานะหัวใจหลักๆก็คือเล่น quest แล้วก็ได้เพชรมาเปิดในตู้กาชานะครับผมก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละก็ผมก็จะมาให้คำแนะนำแบบว่าเป็นระดับแบบสายฟรีก่อนนะครับผม โอเคก็ เข้าประเด็นเลยดีกว่า พวกเรื่องเพชรหรือว่าในเกมนี้จะเรียกว่าเป็นคริสตัลนะครับผมอันนี้ผมขอเรียกเพชรดีกว่าก็เห็นแบบว่าเรียกทุกเกมอะเนาะ <laughs> โอเค ส่วนเรื่องการฟาร์มเพชรในเกมนี้นะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมถือว่าเป็นการฟาร์มเพชรที่ค่อนข้างง่าย แต่อาจจะตายตัวนิดหน่อยนะครับผมมันก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นระดับแบบว่าเรา end game แล้วนะครับผมเพราะว่ามันพวกเพชรอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็จะตายตัวนะ แต่ว่าส่วนหลักๆเนี่ยผมก็จะฟาร์มเพชรจากรายวันนะครับผมถ้าเกิดเราติดงานหรือว่าผมไม่มีเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะมาฟาร์มเพชรแค่รายวันนะผมก็ยอมรับนะว่าในเกมฟาร์มเพชรรายวันหรือว่าทำ quest รายวันในเกมเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ก็เราสามารถที่จะเล่นดันตรงนั้นและเราสามารถที่จะ
これで
skip battle ไปได้นั่นเองนะครับผมโดยไม่ต้องไปเข้าต่อสู้นะเพราะว่ามันก็จะเล่นไม่กี่อย่างนะครับผมเราก็สามารถที่จะเสร็จ quest รายวันได้นั่นเองนะครับผมถึงแม้อาจเพชรอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าหัวใจหลักๆในการหาเพชรในเกมนี้ก็อยู่พวก challenge บอสไต่หอ แล้วก็ PVP นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นใน PVP กับบอทนะ แต่ว่าเพชรตัวนี้ก็จะได้ตามสัปดาห์นะครับผมสำหรับ PVP กับ บอสนะครับผมรวมแม้กระทั่งไต่หอด้วยนะครับผมแต่ว่าพวกเพชรที่ได้มาจากเยอะเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเคสเนื้อเรื่องนะครับผมก็ผมก็ปลดไปแล้วนะครับผมถ้าระดับง่ายแล้วก็ระดับยาก แต่ประเด็นก็คือเคสเนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยบทมันยังถึงอยู่ที่บทที่ 8 นะครับผมก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับผมค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะ ทำให้เราฟาร์มเพชรได้ค่อนข้างเยอะแบบมหาศาลนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นหมดตรงนั้นเนี่ยก็เปิดโลนั้นเนี่ยก็หมดเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังมีวิธีอื่นนะครับผมที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะฟาร์มเพชรได้ แต่ว่า ต่อให้เราเนี่ยจะฟาร์มเพชรมาเยอะแค่ไหนนะครับผมสุดท้ายเราก็จะไปตกม้าตายสำหรับพวกเปิดกาชานะครับผม <laughs> ธรรมดาก็มาฟาร์มวนใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเกมนี้โอเคก็น่าจะจบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับสายฟรีในเกม Girl Frontline 2 นะครับผมส่วนเรื่องสายเติมก็อยู่ในหัวใจหลักของมันนั่นเองนะครับผมก็สายเติมแล้วก็สามารถเติมได้แต่สำหรับสายเติมนะครับผมอันนี้ผมไม่สามารถที่จะให้คำแนะนำให้สำหรับคุณนั้นไปเติมแล้วก็ไปเปิดตัวละครนะครับผมอันนี้ผมแค่ให้คำแนะนำบอกว่าสำหรับพวกสายเติมเนี่ยไปซื้อ skin น่าจะคุ้มนะครับผมเพราะว่า skin เกมนี้ค่อนข้างแพงแต่คุ้มนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักตัวละ 500 หรือไม่ตัวละ 700 นะครับผมสำหรับ skin ตัวของพวก Girl Frontline 2 นะแต่ว่าผมก็แนะนำเลยนะเพราะว่า skin เกมนี้ค่อนข้างดีมากนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมไม่กล้าเติมใน server จีนนะเพราะว่าก็อยากจะลองเติมอยู่นะครับผมแต่ว่าผมไม่อยากจะเสียนะเพราะว่าผมจะรอเติมในทางด้าน server global อีกทีนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะคุ้มนะแต่ว่าผมก็หวังว่าในราคาเติมเกมเนี่ยทางด้าน server global นี่น่าจะถูกลงมาสักนิดหนึ่งนะครับผมก็หวังอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องให้คำแนะนำสำหรับการฟาร์มเพชรนะครับผมโอเคก็ ไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นนะ ถ้าเกิดตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องการฟาร์มเพชรเนี่ย ก็แล้วแต่แรงของท่านผู้ชมนะครับผมอยากได้มากอยากได้น้อยก็ฟาร์มเยอะๆนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนเรื่องสายเติมนี่ก็ผมก็ไม่เกี่ยงกันนะครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่มีทุนก็สามารถที่จะเติมได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมคนเรามีตังก็อยากจะใช้จ่ายก็ มันไม่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะ สำหรับ รู้ก่อนเล่นหรือให้คำแนะนำสำหรับเกม Girl Frontline 2 นะครับผมก็ถือได้ว่าผมก็เล่นมาทางด้านเซิร์ฟเวอร์จีนค่อนข้างนานนะครับผมแต่ผมหวังว่าทางด้าน server global นี่น่าจะเหมือนจีนได้ทุกประการหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถไปเล่นทางด้าน server global กันได้นะที่กำลังจะเปิดให้เล่นในวันที่ 7 นี้นะครับผมในแบบว่าเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะส่วนในเรื่อง server global ที่จะเปิดให้เล่นบริการจริงๆเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะคาดคะเนได้นะครับผมวันนี้เราก็รอไปด้วยกันนะเพราะว่าผมก็อยากจะเล่นทางด้าน server global เหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอนั่นแหละยังไงก็ถ้าเกิดตกหล่นอะไรหรือว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมยังไงผมก็ขอความกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆของทางด้านเกม Girl Frontline 2 นะครับผมว่าจะมีอะไรมาหรือเปล่ายังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมโอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วกับผม The Jesty วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ
Saving me right, saving me for greatness side. 'Cause you're on my side, you, behind you, going around is a lively gone. Try on you.